สวัสดี
สวัสดีค่ะน้องต้นหอมนะคะ วันนี้ก็มาที่เจดีย์ไอ้ไข่แล้วนะคะ
เอ่อ
วัดไอ้ไข่นะคะ
วัดเจดีย์นครศรีธรรมราช
วัดเจดีย์ นครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็
จะมาขอพร
วันนี้
วันนี้จะมาขอพร
วันนี้จะมาขอพรนะคะ
ก็คือพาเพื่อนๆมาเที่ยว
ก็เลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็เป็นกำลังใจให้น้องต้นหอม
กดกระดิ่ง แล้วก็
โอเค โอเค
ตรงข้างนี้มันจะเป็นตลาดนะ
อืม นะครับจุด ไปแล้ว ไปวิดีโอแล้วไง
ถามว่า คนที่ก็เดินออกไป
อันนี้กำลังเดินออก เดินออกแล้วครับ อันนี้เป็นอย่างนี้
โทรศัพท์ของตัวเอง
น่ามาสาว
ไป
ๆเนี่ย
จะไป
อยู่ตรงนี้ หมุนตัวมาสิ เนี่ยตอนนี้น้องต้นหอมอยู่ที่ เอ่อวัดไอ้ไข่ติดวัดเจดีย์นะครับ มากราบไหว้ขอพร เอ่อคนคนมาเยอะมากนะครับตอนนี้ก็คือคนมาเยอะมากเลย อ่า อ่าตอนนี้ก็คือน้องต้นหอมก็มา กราบไอ้ไข่ในตอนนี้ก็คือ องค์จริงอยู่ด้านในนะครับ องค์จริงอยู่ด้านในตรงนี้ มือสั่นแก องค์จริงอยู่ด้านในครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะไป นี่ผู้คนมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าเป็นวันธรรมดา น้องไก่ตัวเบลอเลย ไก่ใหญ่ตัวใหญ่มาก
จะได้ถ่าย
รองเท้าเหมือนกันเลย
ตัวแบบนี้
คนละสี เรื่อง
อันนี้ก็คือข้างนอก
ข้างนอกโดยรวม นั่นคือรูปไก่ สองอัน นะครับ อืม รูปไก่ ไก่ โอเค ตอนนี้เราก็หาทางออกอ๋อออกตรงนู้น
ประกาศจากเจดีย์ไอ้ไข่ วัดเจดีย์ไอ้ไข่ ขอสนับสนุนภาครัฐกรมควบคุมโรคขอให้ทุกท่านโปรดทำตามนโยบายของทางภาครัฐ
อ่า
โดย
นี่ครับ
การสวมแมสล้างมือเช็คระยะห่าง
ดังไหมพี่ถูดัง
สแกนคิวอาร์โค้ดไทยชนะ หรือลงรายชื่อตามที่วัดมีบริการ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
พี่พี่ก็ถูระฆังละเออระฆังดังครับดังว่อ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 งเลย
ล้างมือทุกครั้ง ก่อนหรือหลังทำกิจกรรม และโปรดเว้นระยะให้อยู่ห่างกันในการทำกิจกรรมต่างๆ ขอความร่วมมือทุกท่านด้วยความห่วงใยจากวัดเจดีย์ไอ้ไข่
Announcement Wat Chedi Aikai, please respond to government policy.
มีภาษาอังกฤษด้วย
Department of Disease Control asks everyone to follow the policy of the government. Please ask everyone to wear a mask, wash hands, check distance, scan the Q R code, talk to or visit the temple.
ทางออกวัดเจดีย์ไข่ เดี๋ยวพ่อไปเข้าห้องน้ำหน่อย
Service
แล้วเดี๋ยวไปตัด
always wash your hands before or after the activity.
นั่น ฮะ
Please keep the distance.
ไปแล้ว ไปดูแล้วไง
คนที่ก็เดินออก
อันนี้กำลังเดินออก เดินออกนะครับ อันนี้เป็นอย่างนี้
โทรศัพท์ของตัวเอง
แน่นอนสาว
ไป
ๆอะไร
จะไป
ตอนนี้ก็คือ ที่เขาขายลอตเตอรี่ครับคนซื้อกันเต็มเลย คนซื้อลอตเตอรี่กันเต็มเลยครับ
ค่ะ
ร้อนจังเลย
ร้อนมากเลยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็น ตลาดนะคะ
ไก่น้ำ ไปดูไหม ไปดู
ร้านสุดท้ายเสื้อสี
อะไรอ่ะ ร้อนจริง เอาอะไรอ่ะ
จะเอา
ให้เหรอ ฮะ
แช่น้ำอะไร
จะเอาอะไรนะ
คือว่าจะกินเป็นน้ำอ่ะ
ส่วนรถ ร้อนจุงเบย อ่ะโอเคซื้อที่เขาก็ได้ อันนี้ก็เป็นเอ่อวัด่ไอ้ไข่
เป็นที วัดไอ้ไข่เจดีย์นะคะ
เจดีย์
เพราะว่าที่นี่ก็มีคน
จังหวัดเดี๋ยวจังหวัดนครศรีธรรมราช <laughs> มีคนมาเอ่อแก้บนด้วยการถวายไก่ อันนี้คือที่วัดนั้นไม่มีที่เก็บ ก็เลยเอ่อมาซื้อที่แล้วก็มาตั้งไก่ที่บนไว้ทั้งหมด อ่าน้องต้นหอมพาดู
มีรอบๆรอบๆเลยนะคะ ต้องต้องหมุนรอบๆให้ ต้องหมุนรอบๆนะคะ เพราะว่ามี เยอะมากเลยนะคะ คนมาแก้บนนะคะ
เยอะมากจริงๆ
เยอะมากเลยค่ะ ว่าที่อะไรนะ
ที่สิชลอำเภอสิชล
ที่ศรีชล
วัดวัด
อำเภอศรีชล
อำเภอสิชล
วัด
จังหวัดนครศรีธรรมราช วัดไอ้ไข่ วัดวัดเจดีย์
วัดเจดีย์ไอ้ไข่
ไอ้ ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์คนมาแก้บนเยอะมาก มีไก่ตัว หลายๆขนาดนะครับ มาแก้บนกันเยอะมากเลยครับ
มี
เยอะจริงๆ เห็นไหมฮะ นี่ทั่วเลยนะยังมีอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีตรงนู้นอีกนู่น เข้ามาเลยเป็นทางเข้ามา
เดินเดินเดินไปดูนี่ค่ะ
แล้วตรงนี้ นี่ครับ แก้บน
กำลังจะเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ด้วยดิเดินทางนี้ก่อนตรงนี้เยอะเลย อ่าเนี่ยครับ เนี่ยน้องต้นหอมพาดู พาชม เนี่ยครับ ไปเรื่อยเลยเห็นไหมครับ ไก่ทั้งนั้น ไก่ทั้งนั้นเห็นไหมครับ เยอะจริงๆ เยอะมากขอบอก โอ้โหหึ่มเลยครับ โอ้โหนั่นน้องอมรเทพก็ถ่ายครับถ่าย ถ่ายกับไก่ครับ ถ่ายเลยครับ ถ่ายกับไก่ตัวใหญ่มาก เอาน้องต้นหอมไปยืนกับไก่ตัวนู้น ตัวนู้นตัวตัวที่มีเอห้อยไว้ กระบอกเงินกระบอกทอง อ่า เห็นไหมครับ ตัวใหญ่จริงๆดูน้องต้นหอมสิครับ ตัวนิดนึงไก่ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้จ้าบมากครับ เห็นไหมครับไปทางนู้นอีกไม่ใช่มีน้อยๆนะครับ
ทองไหลมาเทมาเรื่อย
เยอะมาก นู่นเยอะมาก เยอะมาก เยอะจริงๆครับ นี่ได้ยินเสียงเขาจุดประทัดเนี่ยคือเขาแก้บนนะครับ ทางนั้นครับ ไปครับ ตอนนี้ก็พา พากลับขึ้นรถครับ พอดี แล้วนี่เป็นข้างหลังนี่เป็นภูเขาสวยมาก สวยจริงๆเลยครับ ไก่นี่ใส่เสื้อทหารก็มีนะครับ ไอ้ไข่เป็น เอ่อ ใส่ชุดทหารนะครับ ดีมากครับ ขอให้ไข่ทำให้สำเร็จนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องต้นหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต้นหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดี